แต่ว่าเขาไม่ทำแต่ว่าไม้ที่มีไม่ไม้จิ้มฟัน
มันไม่ เป็นเยซู คนนี้เป็นเยซู
ไม่
ที่ขับมอเตอร์ไซค์เรียกมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มาทั้งหมดหกคัน แล้วก็ไม่มีคนไม่มีคนไม่มีคนขับ
อืม
ไปอยู่กันเต็มบ้าน
ร้อน
เอ้า
อ้าวเดินลุก
บอกว่ามีคนเรียกให้เข้ามาทั้งหมดมอเตอร์ไซค์
ลุกเลยไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับออกแล้ว เสกให้หมดแล้ว เดินเลยลูกเดินก้าวยาวลูก
เอายาเดินเดินปกตินะ
ก้าวยาวเลยลูกไม่มีอะไรแล้วลูกสบายสบายลูก
ปวดอยู่
เดินเลยดีแล้วนั่นแหละหายแล้ว เดินเที่ยวเลยลูก
มันไม่นะ ใช้ตา
โดนทั้งทำของด้วยโดนทั้งพญานาคด้วยขับออกหมดแล้ว พญานาคก็ไปเกิดหมดแล้ว
เขาไปรู้ที่ไหนเขาบอกมีคนทำแต่ก็คิดไม่ออกว่าใครทำ
ลงไปกุศลแล้วเอาให้ออกพอแล้ว หายก็พอแล้วไม่มีอะไรแล้ว เป็นไงลูกโล่งยัง
โล่งอยู่
เออไม่มีอะไรแล้วนะลูกนะ
ปวดไหมบอก
ปวดจุดไหนอ่ะเล่าพี่ฟัง
ข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าอย่างเดียวใช่ไหมตรงอื่นโล่งหมดแล้วนะ มามาพี่ขอให้ยืนนะลูกนะ
อืมตอนนี้มาถึง
ตรงไหนชี้เลยลูก
เดินช้า
หันหันเอาหันข้างลูกหันข้างนี้ลูกหันมาฝั่งนี้ลูก
ตัวตัวเคาะแรงเจ็บ
ไม่ลูก
เจ็บ
หันกลับหันกลับมา หันไปทางนี้เออหันหน้าไปทางนี้
หน้าไปทางโน้น
ตรงไหนลูก
เขากลัวเจ็บกลัวจะเป็นโรค
ไม่เจ็บลูกไม่เจ็บที่เคาะเบาๆ
เท่าไหร่นะ
อะไรนะ
เคาะแค่นี้
สิบแปดครับ
เจ็บไหมล่ะ
อ่า
เออ ที่ขับเฉยๆขวานหลวงพ่อกลวยนู่นวัดโคสิตาราม
บอกว่าที่เดิมใช่ไหมสลาใช่ไหม ชื่ออะไรนะชื่อ
ที่ธนกิจตาครับ กุศลาเป็นด็อกเตอร์
โอเค
เขาบอกมันมีก้อนอะไรวิ่งอยู่ด้านข้าง
อ้าวเดินดูโล่งโล่งไหมลูก
ด้านต้นเท้าข้างขวาข้างซ้ายครับ
มีก้อนวิ่งอยู่ข้างซ้าย
อืม เอาเดินเราเลย
เดินดีขึ้นไหม
เป็นไงโล่งไหมลูก
ดีขึ้นไหม
โล่งอยู่
ศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก
สี่สิบ
เออดีแล้วไปทำบุญนะลูกนะ
อันนี้เรา
เออไปทำบุญคนละสองร้อยสองร้อยพี่ผู้ชายด้วยนะ วัดไหนก็ได้อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ เออพญานาคนั่นน่ะผีเจโหงอุทิศไป
นั่งนี่ก็ได้ นั่งนี่ก็ได้ นะ
เอ้าหนู
อ๋อ
หนู นั่งลงก่อนหนู ตอนนี้หาจุดปวดในตัวซิมีมีจุดปวดที่ไหนอีก
ปวด
หาจุดปวด
ปวดแค่ข้อเท้าอย่างเดียวค่ะ
โล่งยังข้อเท้า
ยังมีปวดอยู่แต่ว่าก็โล่งค่ะ
เออโล่งแล้วก็คือจบแล้วมันไม่มีแล้วเนาะ สบายใจได้ อ้าวเรียบร้อยนะ